ก็กลายเป็นประเด็นเลยสิคะ เมื่อล่าสุดนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลาออกมาประกาศว่าโสดทำเอาแฟนๆต่างฮือฮากันหนักมาก เพราะไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวพูดเล่นหรือเป็นเรื่องจริง และเจ้าตัวก็ยังมีการเอ่ยถึงอดีตภรรยาเก่าจูนเพ็ญชุลีว่าทุกวันนี้ยังคุยกับเธออยู่ตลอด และมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน งานนี้ชาวเน็ตสายเผือกก็อยากรู้เลยสิคะว่าจะมีการกลับมา return รักกันใหม่อีกครั้ง ระหว่างเขาสองคนหรือเปล่า โดยล่าสุดในช่วงที่จูนเพ็ญชุลี อดีตภรรยาของหนุ่มกะลาไลฟ์สดผ่านทาง TikTok ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถาม มีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะ ด้านแม่จูนรีบตอบกลับอย่างไวโดยไม่ต้องคิดเลยว่าไม่มีค่ะเป็นแบบนี้ดีแล้ว โดยเธอก็ให้เหตุผลประมาณว่าถ้ายังอยากเป็นครอบครัวกันอยู่คงไม่หย่าตอนนั้นฟ้องอีกเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายคือต้องการหย่านะจุดนี้ต้องบอกเลยว่าอาหารหมาไม่เข้าชาวเน็ตแน่นอนค่ะเพราะแม่จูนเขาสบายใจที่ได้อยู่จุดนี้ไม่มีใจอ่อนแน่นอนเพราะทำเต็มที่แล้วพยายามทุกอย่างแล้วจริงๆนอกจากนั้นแม่จูนยังฝากข้อความไปถึงสาวคนหนึ่งที่กล่าวหาว่าเธอใช้ใบรับรองแพทย์ปลอมว่าโรงพยาบาลจะปลอมอะไรเช็คประวัติการรักษาง่ายจะตายจะคิดเองเออเองกล่าวหากันไม่ได้
มีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะไม่มีค่ะ ไม่มีเป็นอย่างนี้ดีแล้วคือถ้ายังอยากกลับมาเป็นครอบครัวคือถ้ายังอยากเป็นครอบครัวอยู่อะค่ะไม่อยากบอกเลยเราไม่ต้องอยากก็ได้ เพราะวันนั้นเราไม่ได้ผิดอะไรแล้ววันที่เราไปเคลียร์กันเรื่องหย่าเราก็ไปเคลียร์กันเรื่องอื่นด้วยหมายถึงว่าฟ้องเรื่องนึงสุดท้ายไปหย่ามันไม่ใช่แต่เรารู้อยู่แล้วเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วก็อย่างเงี้ยดีที่สุดละค่ะ ขอให้แม่จูนใจอ่อนไม่ใจอ่อนแล้วค่ะ ถ้ารู้นิสัยคือเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นค่ะ ตัดสินใจแล้วคือตัดสินใจเลยแต่ก่อนจะตัดสินใจอะ คิดแล้วปรับแล้วอดทนแล้วพยายามแล้วทุกอย่าง พอวันที่แบบ ตัดจบก็คือจบ ทุกวันนี้ก็ยังพบหมอที่ไปเหมือนในโพสต์อะค่ะ ที่ก็ยังพบจิตแพทย์อยู่คุณหมอยังไม่ได้ให้หยุดยาเลยเราไม่ได้เตรียมใจไว้เลยว่าเราต้องเลิกกับสามีเรามีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักของเราอยู่ดีๆการงานเราก็ดีเพื่อนเราก็ดีสังคมเราก็ดีชีวิตเราก็ดีแล้วอยู่ดีมันมีเรื่องนี้เข้ามามันแบบมันเกินจะรับอะนะวันนั้นอะ ใจมันแบบแตกสลายมันแบบมันหลายอย่างแต่ว่าคนเราเนาะ ไม่ว่าเราจะใจแตกสลายขนาดไหนอะมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องแบบร้องไห้โพสต์ Facebook คร่ำครวญอะไรอาวรณ์ให้ชาวโลกรู้ถูกไหม เราเก็บไว้ได้เราเก็บไว้ได้เราไม่ต้องบอกใครนั้นไออาการว่าเราไม่ได้ป่วยขนาดนั้นดูอาการเราแล้วเราไม่ได้เป็นคนป่วยเฮ้ยไม่ใช่ยูคิดเองอันนี้ยูคิดเอง แล้วยูกล่าวหาเองไม่ได้ มาโรงพยาบาลนะคะ มันจะมาปลอมเปิมอะไร เช็คประวัติการรักษาง่ายจะตาย ศาลขอเขาก็ดึงมาให้หมดแล้ว มันมาปลอมอะไรมาโรงพยาบาล